ใครที่เหมาะสมมากกว่าลุงตู่ช่วยบอกหน่อยเป็นใครก็ได้แต่ไม่ใช่เป็นคนสร้างภาพแต่เบื้องหลังแอบดีลเอาทักษิณกลับมาอยู่ในอำนาจ 8-9 ปีไม่ยกเลิก MOU 43 และ 44 ปล่อยให้เขมรยึดแผ่นดินไทยไป 11 จุดทำได้แค่ยื่นกระดาษประท้วงไป 400 ครั้งจนความเพิ่งจะมาแตกให้อเมริกามาสร้างสถานทูตหมื่นล้านที่เชียงใหม่ไปเซ็นข้อตกลงอินโดแปซิฟิกปล่อยให้3กีบเจริญเติบโตถึงขีดสุดเยาวชนคนไทยโดนล้างสมองให้หมิ่นสถาบันอย่างโจ่งแจ้งปล่อยยิ่งลักษณ์หนีคนแบบนี้ผมไม่เอาหรอก Nobody is perfect ไม่มีใคร perfect ถึงจะผิดพลาดยังไงก็ยังรักลุงตู่เพราะลุงตู่ทำเรื่องดีๆไว้เยอะพูดแบบนี้คือกำปั้นทุบดินผมเคยผิดพลาดผมยอมรับและผมก็ยอมติดตารางโดยไม่ตัดพ้อแต่สิ่งที่ประยุทธ์ทำผิดในฐานะเป็นเสนาธิการทหารเป็นนายกทำความเสียหายใหญ่หลวงมีผลถึงอธิปไตยความมั่นคงสถาบันผมเป็นสื่อมวลชนผมทำหน้าที่ของผมถ้าเป็นเช่นนี้ขอเลิกติดตามสาธุพูดแบบนี้อิจฉาลุงตู่หรือกลัวลุงตู่จะกลับมาเป็นนายก <laughs> ผมพูดความจริงจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ต้องฟังให้ระคายหูความจริงเป็นยังไงพลเอกประยุทธ์รู้อยู่แก่ใจเพจนี้รายการนี้ตัวผมคุยทุกเรื่องสนธิผมพูดถึงทุกคนพูดถึงการเมืองสังคมเรื่องรอบโลกด้วยความจริงถ้ามาด้วยใจมีอคติอย่าเข้ามา